กลับมาอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฮะขอไปบุรีรัมย์หน่อยบุรีรัมย์วันนี้ก็น่าตกใจอีกเหมือนกันกลายเป็นเหตุการณ์ลูกฆ่าพ่อ
อืม อืม ค่ะ
แล้วตำรวจเองสภ.เมืองบุรีรัมย์เนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาเดินทางไปตรวจสอบในเหตุการณ์นี้ไปเจอทางด้านของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะก็คือทางด้านของ
คุณตาหมื่นค่ะ
คุณตาหมื่นอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะฮะตาหมื่นเมคา จากการที่ไปตรวจสอบสภาพศพคุณตาหมื่นโดนทำร้ายยังไงบ้างเนี่ยฝ้าย
คุณตาโดนทุบศีรษะนะคะ โดยตอนที่ไปเจอสภาพศพเนี่ยนอนคว่ำหน้าเสียชีวิต มีแผลที่กกหู แล้วก็เลือดไหลออกที่บริเวณหูแล้วก็ปาก ซึ่งตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยเข้าใจว่าอยู่บ้านสองคนกับลูกชายแต่ไม่รู้ว่าเอาจริงๆตอนที่ไปเจอลูกไม่อยู่บ้าน
อืม
ทุกคนก็เลยสงสัยว่ามันไม่มีใครหรอกที่ทำร้ายนอกจากไอ้เจ้าลูกชาย
นี่ ลูกชายของคุณตาเนี่ยชื่อว่าศิวนนท์หรือว่าตาลนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมวันนี้ที่มันน่าตกใจคือตอนที่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่เราไปเจอกับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอบตบางยางชื่อว่าคุณรัตติมาคุณผู้ชมฮะคุณรัตติมาบอกว่าคือก่อนหน้านี้ตัวของศิวนนท์เนี่ยนะเจ้าตาลจะต้องถูกเอาตัวไปส่งโรงพยาบาลก็เลยครอบครัวเนี่ยเอาเจ้าตาลเนี่ยนะฮะมาส่งที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปรากฏว่าตาลไม่ยอมกินยาตาลบอกเอ้ยขอฉีดยาได้ไหมหลังจากนั้นเสร็จสับก็เลยบอกอ่ะจะฉีดยาให้ก็ได้
อืม
ให้ตาลเนี่ยรอก่อนตาลบอกไม่เอาไม่รอขอกลับบ้านได้ไหมเจ้าหน้าที่ก็เลยปล่อยกลับบ้านคือเดิมทีอันนี้ไม่โทษเจ้าหน้าที่นะถ้าสมมติเจ้าหน้าที่ไม่ให้กลับบ้านพ่อจะไม่ตายแต่เจ้าหน้าที่ก็คิดว่าเออบ้านมันในชุมชนน่ะเดี๋ยวปล่อยให้มันกลับบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปรับตัวมาไปฉีดยาที่โรงพยาบาลที่ไหนได้พอปล่อยกลับบ้านเข้าใจว่าอาการกำเริบไปฆ่าพ่อทิ้งเลยวันนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะฮะทางทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเราได้มีโอกาสไปติดตามคดีนี้จนทราบว่าตำรวจล็อกตัวได้แล้วไหนขอดูภาพหน่อยเนี่ยนะฮะ
รอก่อน อืม
ตำรวจเองเนี่ยสภ.เมืองบุรีรัมย์สารวัตรทวินหอมหวน เข้าไปดำเนินการควบคุมตัวนายศิวนนท์นะฮะ มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพสุดท้ายไปโดนจับได้ยังไงฝ้าย
ขี่รถ เออ ขออภัยปั่นจักรยานหนีไปค่ะแล้วชาวบ้านแจ้ง้เบาะแสบอกว่าไอ้เจ้าตาเนี่ยขี่จักรยานสีแดงออกไปนะ
โอ
ตำรวจก็เลยแกะรอยไปเรื่อยๆ เนื่องจากมันเป็นจักรยานมันก็เลยปั่นไปได้ไม่ไกล
อ๋อ
สุดท้ายก็เลยไปรวบได้แถวแถวบ้านรังกาใกล้เส้นทางรถไฟ ผู้ต้องหาบอกว่าผมก็ปั่นจักรยานหนีมาเรื่อยๆ ไม่มีจุดหมายปลายทางค่ะ ซึ่งตอนที่ตำรวจถามบอกว่าไปทำพ่อทำไม แล้วก็คุมตัวมาทำแผน นี่คือจุดที่พ่อล้มตายนะคะ บอกว่าโมโห พ่อดุด่า แล้วดุด่าผมแบบนี้หลายรอบ ผมก็เลยหยิบไม้แถวๆเนี้ย ไม้ติดตะปูที่มีอยู่แถวข้างฝาบ้านนั่นแหละ
โอ้
กระหน่ำทุบ
นี่เป็นไม้ยาวหนึ่งเมตรหลังเกิดเหตุไม่ได้หนีผมปั่นจักรยานไปเรื่อยๆ ไปที่ตำบลบ้านยางแล้วก็ไปแถวถนนเนี่ยนะครับบุรีรัมย์สตึกก่อนที่ตำรวจจะไปล็อกตัวในที่สุดมีเสียงเขานะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ
เราทำพ่อตายอยากขอโทษพ่อไหม
อ่าก็ขอโทษครับ อ่า
อันนี้คือเราตั้งใจเลยเหรอครับ
ฮะ
ตั้งใจเลยเหรอครับนี่คือขอเงินหรือว่าไง
อ่าก็จิตใจผมก็ไม่ได้ตั้งใจด้วยเจตนาหรอกแต่ ถ้าทางตำรวจเขาบอกว่าทางกฎหมายคือการว่าเจตนาอืมเอา ไหนๆก็ไหนๆอ่ะผมจะไปอ่าขอโทษอ่าอืม
คือเราขอเงินพ่อหรือว่ายังไงตอนนั้น
ไม่เคยขอหรอกไม่เคยไปขอเลย
พ่อพ่อว่าพี่ชายเราทำให้เราโกรธขนาดนั้นถึงฆ่าพ่อได้เลยเหรอคะ
อืม โอ้สุดยอดเลยพ่อนี่แกด่ามาทุกอย่างเลยไปขโมยอะไรของผมผมก็ไม่รู้จะเอาไฟฟ้าดูดิผมเดินมืดเดินล้มเดินอะไรมั่งคิดดูผมก็กลัวไอ้พวกตะขาบงูอะไรกัดอะคิดดู
ก่อนก่อนก่อนหน้านี้เราเราเราได้เสพเสพพวกยาเสพติดไหม
ไม่มีครับผมไม่ได้เสพอะไรสักอย่างเลย อ่า เหล้าผมก็เลิกมาสองปีแล้ว ยาอ่านี่ยาผมก็ เลิกมาได้สองอาทิตย์แล้วผมจะตั้งใจเลิกจริงๆอ่าเห็นคุณหมอบอกว่าจะสูบอ่าดื่มเหล้าแล้วบ้านะว่างี้อ่า นี่ผมดูเหตุผลแล้วก็เรื่องจริงยาพวกนี้เหล้าพวกนี้ยาพวกนี้
แล้วแล้ว แล้วหลังจากเกิดเหตุอะเราหนีไปไหน
อ่าฮะ
หลังจากเกิดเหตุอะแล้วเราหนีไปไหน
อ่าผมก็ไม่ได้หนีผมก็บอกชาวบ้านนู่นไปถามอ่านู่นนู่นนู่นข้างหลังนู่น
เราปั่น เราปั่นจักรยานไปอยู่ไหน
อ่า ข้างหลังตรงนู่นอ่าฮะ
ปั่นจักรยานไปไหน
ผมก็ปั่นจักรยานไปที่ตำบลอ่าใช่ไปที่ตำบลที่ตำบลบ้านยางอ่า อืมอ่า
คุณผู้ชมฮะก็พูดไม่ค่อยมีหางเสียงเท่าไหร่นะฮะมีอาการทางประสาทด้วยแต่ประเด็นก็คือก็คือไม่ได้หนีปั่นจักรยานไปเรื่อยๆอ่ะจบเรื่องนี้
อืม อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ